สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Genshin Impact กันอีกเช่นเคยนะครับจาก part ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ตามหาดอกไม้ดอกไม้หนึ่งครับ ก็ตามหาจนผมหาไม่เจอแล้วตอนเนี้ย คือผมเดินหาจนทั่วแถวๆนี้แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นชื่อของหมู่บ้านนะครับแล้วก็ ดอกไม้นั้นก็ชื่อตรงกับหมู่บ้านด้วยผมก็เลยหาแถวๆหมู่บ้านนะก็เลยหาไม่เจอเลยนะครับ เว้ย ผมพยายามที่จะตามหาแล้วนะ โอ้โหผมตอนนี้ก็ไม่มี ของที่จะฮิวตัวละครเลยนะครับ เพราะว่าขี้เกียจฟาร์มของมาฮิวนะก็เลยไม่มีเลือด <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูว่ามันหายากแค่ไหนนะครับมันหาไม่เจอเลยนะครับผมเดินจนทั่วแล้ว ผมนั่งเล่นเป็นชั่วโมงเลยนะครับเกมนี้ ผมเดินไปหมดแล้วข้างบนข้างล่าง หาไม่เจอนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใหม่นะว่ามันจะมีไหม มันไม่มีหรือว่าผมตาถั่วเองวะเนี่ย
What's the hurry?
เฮ้ยนี่มันที่ไหนกัน โอ้โห ทหารครบชุดเลยครับ เข้าไปได้ไหมเนี่ย ผมเคยมายังวะ <laughs> ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอ้โห เหมือนจะเป็นตำหนัก ของใครสักคน เฮ้ยแต่สวยมากเลยนะที่นี่ ถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยโหผมบอกเลยน่าอยู่มากเลยครับ
State your business here.
อันนี้น่าจะเป็นผู้จัดการ Golden House ผู้จัดการบ้าน ผมมาหาดอกไม้เอ้ย หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับ ผมหานั่งหาไปชั่วโมงก็หายังไม่เจอเลย <laughs> ไม่รู้มันไปไหนครับ คงจะแบบเห็นผมแล้วดอกไม้ก็เดินหนีอย่างงี้เหรอ <laughs> โอ้ เหนื่อยใจจริงๆครับ ตรงนี้ผมก็มาแล้ว ผมต้องขึ้นไปดูข้างบนนะครับเผื่อข้างบนนี้จะมี ฮึบอุ้ยอุ้ยล่วงล่วงล่วงเฮ้ยล่วงล่วงล่วงอุ้ยล่วงล่วง เกือบไปแล้ว ดีนะไม่ตกจากที่สูงสูงลงมา ขึ้น พักก่อนพักก่อน โอเคขึ้นต่อ ชึบ มีอะไรหรือเปล่าข้างบนนี้ มันอยู่ไหนจงออกมาให้ข้าเห็นซะดีๆ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ผมขึ้นสูงจัดครับ มันน่าจะสุดแล้วแหละ ปึ๊บ ค่อยๆลง ผมหาไม่เจอสักทีครับท่านผู้ชม หายากมาก เดี๋ยวผมพาไปดูข้างบนเรือนู้นแล้วกัน ข้างบนเรือนู้นมีอะไรอยู่ โอเค ถึงพื้นละ ผมบอกเลยนะครับ คลิปนี้ จะเป็นคลิปตามหาอย่างเดียวนะครับ คือผมพยายามตามหาแล้ว แต่ก็หาไม่เจอ โอ้ยมืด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  ผมนั่งหาเป็นชั่วโมงจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่เจอเลย ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว <laughs> ผมเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาแล้วก็หาไม่เจอสักทีนะครับ โอเค ช่างมันละกัน เดี๋ยวผมจะหาเวลาว่างๆกว่านี้นะครับ ไปนั่งหาต่อ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะพาขึ้นไปบนเรือแล้วกัน
Dodge this!
ชืบ ว้ายกว่าจะถึงอีกนานเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันใกล้ๆถึงเลยแล้วกัน
Dodge this!
โอเคครับ ผมก็ได้มาถึงที่เรือนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้เป็นเรืออะไรเหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นไม่ได้เหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะขึ้นไม่ได้อะ ท่านผู้ชม ผมตายแน่เลย อ้าว เอ้ามันค่อยมาขึ้นได้ตอนนี้ ผมกด spacebar ตั้งนานไม่ขึ้นให้นะ เกิดที่ไหนแล้วเนี่ย โอเค ผมไม่ไปแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คือหาไม่เจอจริงๆนะครับ คือผมเดินรอบเกาะแล้วนะ แต่ก็ไม่เจอนะครับ บินหาอะไรก็แล้ว หายากจริงนะครับ ผมยอมรับเลย เกมนี้ แมปใหญ่แล้วก็หายากมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน part หน้าเนี่ย ผมจะพยายามหาให้เจอนะครับ แล้วก็อัพตัวละคร แล้วก็ไปสู้กับบอสให้ดูเลยนะ <laughs> ผมก็หวังว่าจะหาเจอนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย